ลงใต้กันหน่อยนะครับไปดูที่จังหวัดตรังนะครับชาวบ้านที่ริมคลองห้วยยางเขตเทศบาลนครตรังที่ตำบลทับเที่ยงเขาบอกเขาเดือดร้อนจากปัญหาเจ้าหัวขโมยแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมลักขโมยทรัพย์สินของทางราชการไปเสียหายนับล้านบาทเลยทีเดียวแต่ผู้รับผิดชอบกลับไม่สนใจนะครับ
ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยพาผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบบริเวณคลองห้วยยางหลังโรงพยาบาลตรังชาตะสงเคราะห์พบว่าราวเหล็กกันตกถูกขโมยหายไปจำนวนมากซึ่งส่วนหนึ่งที่เทศบาลนครตรังใช้งบประมาณ400ล้านบาทในการปรับปรุงภูมิทัศน์ริมคลองเมื่อหลายปีก่อนนะครับแต่หลังดำเนินการเสร็จเนี่ยไม่นานปรากฏว่ามันมีคนร้ายเข้ามาขโมยหัวหมุดเหล็กหล่อต่อมาก็ขโมยหลอดไฟเสาไฟสายไฟแล้วก็เริ่มทยอยขโมยราวเหล็กกันตกล่าสุดนายสัญญาศรีวิเชียรนายกเทศมนตรีนครตรังครับสั่งการให้สำนักการช่างไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สภ.เมืองตรังให้ติดตามจับกุมตัวคนร้ายมาดำเนินคดีและให้ตรวจสอบร้านรับซื้อของเก่าด้วยหากพบว่าร่วมกระทำความผิดก็ต้องดำเนินคดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ